ข่าวประคับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนอ มูรินโญ่ชี้บรูโน่ยังเค้นฟอร์มเก่งไม่ออกกับทางโปรตุเกสในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยเงินทางโชเซ่มูรินโญ่กุนซือป้ายแดงของทางโรม่าแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมามาว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสมิดฟิลด์จากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังทำผลงานให้กับทีมชาติโปรตุเกสได้ไม่น่าประทับใจในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยกล้าพูดได้เลยว่าณเวลานี้โปรตุเกสแข็งแกร่งมากพอจะเอาชนะคู่แข่งได้ทุกทีมบนโลกใบนี้ แต่การจะทำแบบนั้นเราต้องเล่นกันให้ดีครบทั้งหมด สิบเอ็ด คนในสนามด้วยกันนะ โดยที่แทบอยากจะสื่อก็คือโปรตุเกสนั้นทำผลงานได้ดีอยู่แล้ว น่าเสียดายที่ตัวท็อปอย่างทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกับทีมเลย ตลอดสองนัดในศึกยูโรในครั้งนี้ เขาคนนี้ลงอยู่ในสนามกับเพื่อนๆก็จริง แต่เงียบเหงาเงียบหายไปเหมือนไม่ได้เล่นด้วยกัน ฉะนั้นผมจึงหวังมาว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้ จะเค้นเอาฟอร์มเก่งออกมาให้ได้สำหรับเกมเจอกับทางฝรั่งเศสในค่ำคืนนี้ ทุกคนทราบกันดีว่าบรูโน่นั้นเป็นนักฟุตบอลที่มีศักยภาพที่สูงมาก เขาสามารถขับเคลื่อนทีมให้ก้าวสู่ความสำเร็จได้แบบสบายๆ เขาจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ เขายิงประตูคมกริบ เขาเรียกจุดโทษจากคู่แข่งเก่งๆ เขาสังหารจุดโทษได้ฉมัง เขายิงฟรีคิกได้แบบหวังผลได้ แต่หากพูดกันตามความจริงนะ สองนัดหลังสุดนั้นคือไม่มีอะไรดีเลย สิ่งที่คนทั้งโลกเห็นเหมือนกันก็คือสามประสานแดนหน้าอย่างทางแบรนโดซิวา คริสเตียโน โรนัลโด และก็ดิโอโก โจต้า เล่นร่วมกันดีมากเลยนะ โดดเด่นที่สุดเลย ที่เหลือก็รอแค่ให้ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสเข้ามาเชื่อมตรงกลางเพิ่มอีกคนเท่านั้น แต่อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับ เขาแทบไม่มีส่วนร่วมอะไรกับทีมเลย จริงๆนะ ในเกมที่ผ่านมาหนานะผมเป็นว่างานนี้ ทางมูรินโญ่ก็แฉทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสของเรานะฮะ ว่าซะเสียเลย ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อัปเดตวาราน มาดริดขายผีเอาตังไปโป๊ะซื้อเอ็มบัปเป้ โดยเงินที่สโมสรแมนยูเตรียมตัดริบบิ้น รับราฟาเอลวาราน เซนเตอร์แบ็กดีกรีแชมป์โลกมาร่วมงาน หลังศึกยูโร สองพันยี่สิบ เมื่อทางมาดริดนั้นต้นสังกัดต้องการจะขายเสนอราคาอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ เพื่อระดมทุนไว้ซื้อตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้หอกของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อจบฤดูกาลหน้า โดยรายงานจากทาง The Athletic ยู เค ได้บอกมาว่ากองหลังวัยสิบเอ็ดปีรายนี้ คือเป้าหมายที่ทางผู้จัดการทีมนารุอมโซชานั้นมองเป็นช้อยแรกสำหรับการจับคู่กับประกันหลังตัวกลางกับแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วโอกาสก็เกิดขึ้นได้เพราะนักเตะนั้นอยู่ในขั้นตอนการเจรจาในการต่อสัญญา โดยปรากฏว่าข้อเสนอในสัญญาใหม่จากทางราชาชุดขาวพร้อมจ้างแค่ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ เก้า ล้านยูโรต่อปี ซึ่งฝั่งตัวแทนของวารานนั้นมองว่าน้อยเกินไปในฐานะรับใช้สโมสรมานานร่วมกันคว้าแชมป์มามากมาย น่าจะสมเกียรติกว่านี้ เพราะเมื่อเทียบกับแข้งหน้าใหม่อย่างทางดาวิดอาราบา ฟันไปถึง แปดจุดห้าสี่ ถึง เก้าจุดห้า ล้านปอนด์ หรือประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปี ณขั้นตอนนี้ทุกอย่างชะลออยู่เนื่องจากทางราฟาเอลวารานนั้นต้องการสมาธิเพื่อจะรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสในการเตะศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายแต่ฝั่งมาดริดนั้นก็เผื่อใจว่ากองหลังแชมป์โลกรายนี้อาจจะไม่ตกลงจดปากกาเพิ่มเติมจึงเผื่อเหลือเผื่อขาดตั้งราคาขายไว้ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์เอาไว้ให้อีกด้วยนะ โดยแน่นอนว่าเงินในส่วนนี้มาดริดนั้นจะเก็บเอาไว้เพื่อสมทบทุนซื้อเอ็มบัปเป้ในช่วงซัมเมอร์หน้ารวมถึงยินดีรับฟังข้อเสนอซื้อเอเดนอาซา แกเรตเบล อิสโก อารากอน มาร์ตินโอเดกาดและก็ลูก้าโยวิชนั่นเอง อย่างไรก็ตามคู่แข่งของทางแมนยูนั้นก็มากหน้าไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้หรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงครับมานะผมเป็นว่างานนี้ดีลของวารานนะฮะยังไงยังไงเนี่ยดูแล้วก็มีลุ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าให้มาขนาดนี้ถวายพานมาสักขนาดนี้แมนยูจะไม่เอาจริงๆเหรอเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาดริดส่ายหน้าเลยแผนการสลับตัววารานและก็ป็อกบา โดยงานนี้ทางเรอัลมาดริดนะฮะไม่มีความสนใจที่จะปล่อยราฟาเอลวารานไปให้กับทางแมนยูในสัญญาแลกตัวกับทางปอลป๊อกบาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ซึ่งมาดริดนั้นกำลังทำงานอย่างหนักโน้มน้าวใจให้วารานคนนี้ต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่ต่างอะไรกับทางแมนยูที่พร้อมเสนอค่าจ้างที่สูงที่สุดให้กับทางป็อกบาเพราะทั้งคู่นั้นเหลือสัญญากับต้นสังกัดอยู่แค่ปีเดียว ก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่าแมนยูอาจเสนอทางเลือกให้กับทางมาดริดเป็นการสลับตัวป็อกบากับทางวารานเพราะไม่สามารถจ่ายค่าตัวมหาศาลของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสได้ขณะเดียวกันก็มีความเสี่ยงที่จะเสียกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาปีหน้าซึ่งจะสร้างความบอบช้ำเป็นครั้งที่สองอย่างแน่นอน โดยล่าสุดทางเดลี่มิเรอร์นะครับผมสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าทางมาดริดนั้นจะตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวซะเพราะไม่มีความสนใจในการจะปล่อยวารานนั้นในข้อตกลงแลกตัวกับป็อกบ้าอยู่แล้ว ซึ่งแม้ว่าทางราชันชุดขาวจะไม่มีกัปตันทีมเซอร์คิโอ รามอสที่หมดสัญญาไปหนึ่งคนแล้วก็ตามทีจึงไม่ต้องการจะเสียเซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปอีกครั้งถ้าขอเสียไปขอขายดีกว่าเพราะฉะนั้นในการแลกดีลนี้คงจะไม่จำเป็นซะแล้วเป็นว่างานนี้นะผมเอาบ็อกบ้าไปแลกนะฮะงานนี้ก็กินแห้วสิครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เป้าสมาธิจดจ่ออยู่ที่ยูโรยังนิ่งตอบเรื่องอนาคตของตน โดยทางเปาตอเรสนะผมเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสเปนของบียาร์เรอันยังคงสงบนิ่งและก็เยือกเย็นในการตอบคำถามเรื่องอนาคตหลังมีข่าวกับทางแมนเชสเตอร์หนักขึ้นเลยนะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเพิ่งจะมีข่าวมาว่าการเจรจาจะคว้าตัวเปาตอเรสกับทางบียาร์เรอันมีความคืบหน้าไปทางที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะฮะกองหลังวัยสี่ปีรายนี้ไม่ต้องการจะให้เรื่องดังกล่าวนั้นรบกวนสมาธิจิตใจจดจ่อระหว่างรับใช้สเปนในศึกยูโร สองพันยี่สิบ โดยเขาได้บอกว่าผมมีสัญญาอยู่กับทางบียาร์เรอันคำตอบแรกของตอเรสนั้นเมื่อถูกถามถึงเรื่องอนาคต ผมเพิ่งจะคว้าแชมป์แรกกับสโมสร เราได้สิทธิ์เล่นแชมเปี้ยนลีกเป็นเรื่องที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผมเป็นอย่างมาก ตอนนี้ผมมีสมาธิอยู่กับทางศึกยูโร จากนั้นก็เกมซุปเปอร์คัพ โดยเรื่องดีๆหลายอย่างจะมาถึง ผมเลยต้องใจเย็นเข้าไว้ โดยตอนนี้สำหรับทางตัวเลสนี้ปัจจุบันเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในทีมชาติสเปน ชุดลุยศึก สองพันยี่สิบ คู่กับทางเอเมริก ลาป็อก ที่ลงจับคู่ตัวจริงกันมาบ้างแล้ว สองเกมแรกที่เสมอกับทางสวีเดนไป ศูนย์ต่อศูนย์ และก็เสมอกับทางโปแลนด์ไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะแต่ผมเป็นว่างานนี้เปาโตเลสบอกว่าสมาธิขอจดจ่ออยู่ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเรื่องการซื้อขายค่อยว่ากันอีกที เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดอนนารุม่าย้ายซบ พี เอส จี กับทางเลือกที่เหลืออยู่อันน้อยนิดของดาบิด เดเคอา โดยการตัดสินใจครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้กำลังรอนารุอมอยู่นะ ซึ่งดาบิด เดเคอานั้นถูกเลือกให้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก แต่ความผิดพลาดของเขาจะส่งผลต่ออนาคตในโอลด์แทฟฟอร์ดมากมายแค่ไหน ซึ่งหากทางดีนแฮนเดอร์สันเป็นตัวเลือกแรกของแมนยู จริงๆตามการรายงานที่ออกมาก่อนหน้านี้ มันก็คงเป็นไปได้สูงมากๆ มือกาวชาวสเปนนั้นคงต้องย้ายออกไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพิจารณามาว่า เขาคือคนที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร ด้วยจำนวนที่มากถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ด้วยทางเลือกที่น้อยลงนะฮะ มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทั้งสโมสรและก็ตัวผู้เล่นเอง โดยกันที่ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนมีนาคม ปารีสแซงต์แชร์กแมงมีชื่อเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวดาบิด เดคียา ไปแทนที่ของเคเลอร์ นาบาส ในวัย สามสิบสี่ ปี ซึ่งนั่นมันก่อนที่จะที่จานลุจิ ดอนนารุม่าจะเลือกไม่ขยายสัญญากับทางเอซีมิลาน และกำลังจะมาลงเอยในถิ่นปาร์คเดอะแพรงในอีกไม่กี่วันข้างหน้าอยู่แล้ว ส่วนอีกตัวเลือกของเขาก็คือการกลับไปยังสเปน แต่อดีตต้นสังกัดอย่างทางแอตเลติโกมาดริดคงเป็นไปได้ยากเมื่อพวกเขา มีทั้งแยนโอบรักดีกรีผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรอยู่แล้ว ซึ่งมาดริดนั้นมีจูโบกูจัว ในขณะที่ทางบาร์เซโลนาก็มีมาร์คอังเดร แทสเกเกน ซึ่งทั้งสองคนนั้นอาจจะถูกปล่อยออกจากทีม เพื่อเปิดทางให้กับทางดาบิด เดคียา แต่จบจนถึงตอนนี้ก็ไม่เคยมีรายงานใดๆ ที่ระบุไว้เช่นนั้นเลยนะ ซึ่งการมุ่งหน้าเข้าสู่เซเรียอาเพื่อจะหวนร่วมงานกับอดีตกุนซือโจเซ่ มูรินโญ่ที่โรม่าก็สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อพิจารณามาว่าฟอร์มของเปาโรเปส จูเวนตุสนั้นอาจต้องการนายประตูอีกคนนะฮะมาทดแทนจากการจากไปของบุฟฟอน และแน่นอน เดเคอาภาษีดีกว่าบอยเช็คชิสนี่เบอร์หนึ่งในปัจจุบันอยู่หลายขุม และนี่อาจจะเป็นดีลที่ลงตัวกับทุกฝ่ายณในขณะนี้ก็เป็นได้ อย่างไรก็ดีสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องรีบหาทางออกให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ต่อสโมสร และก็ตัวดาบิด เดเคอาเอง แต่มั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอนนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร อนาคตของ เด เค อา จะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นสรุปข่าวลงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ